ร้อนไหม ร้อนมาก <laughs> ความคิดความฝันว่าแบบเขาถ่ายภาพมาเป็นยังคือดูดีแท้จังสิไหม <laughs> เอารีวิวหน่อย สวัสดีครับ ครับ
น้องเบา เราผมตายแดดไปรอบนึงแล้ว
คนนั้นคิดไพวันหรือเปล่า ใช่ไหม สวัสดีครับจารย์มาร์ค จารย์มาร์คพูดหน่อยครับ
เขาต้องเก็บ
อันนี้
วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับพี่โอครับผม
อันนี้น้องเอ็กซ์ครับ วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับกางเต็นท์ <laughs> ไม่รู้ว่ากางเต็นท์ที่ไหน
ไปเรื่อยครับ
มากับรุ่นพี่ไปเรื่อยครับ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
อันนี้
ทางเล่นมา
น้องบอมมาเพิ่งออกจาก
ป่า
ห้องมาได้
โอวาทได้ว่าจะเพิ่งออกจากโอวาทได้
กลางตรงนี้ครับ โอ้ ร้อนไหม ร้อนมาก
ผมมีพิธีกรเลยสัมภาษณ์เอาตอบเอาเร็วโอ้
สัมภาษณ์คนนั้นคนนี้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้อนครับผมไม่สู้แดดครับผมตอนนี้ผมไม่สู้แดดครับ
ไม่สู้แดด
ไปครับคุณเอ็กซ์ครับ
ผมต้องการพลังสู้แดดครับผม
ไหลเป็นน้ำตกเลย
กางเต็นท์ครั้งแรกครับผม
ไม่รู้ว่ามันจะลำบากขนาดนี้
ไม่หรอก
อ๋อนี่เพิ่งออกจากบ้านนะครับพอดีว่าที่เจ้าสาวเขาไม่ให้ออกมา นี่ครับบรรยากาศ สวยงามครับริ้วฮิว
อันนี้เขา ใช้ถ่าน เสานี้เป็นเสา ตากผ้า <laughs> แต่ว่าที่จริงแล้วมันคือเสาอันนี้ ตะเกียง
ใช้ฟังก์ชันก็หน่อยเขามีฟังก์ชัน
คว่ำนะ ใส่ได้ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ความคิดความฝันว่าแบบเขาถ่ายภาพมาเป็นยังคือดูดีแท้จังสิไหม <laughs> ดูแต่ละภาพแต่ละคนเด้อ เนี่ย
ไม่หรอก
อ๋อ
เราห้าวไงกลางตอนบ่าย 2บ่าย 3ห้าวไง
ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวของสภาพแบบนี้
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้มาถึงแล้ว
เอารีวิวหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ
มะม่วงเบา
ครับผม
เมื่อกี้ตายแดดไปรอบนึงแล้ว ที่นี่กัน แก้แดด
แก้แดด
ช่องของโอมาเนี่ย
ช่องโอฮะโอครับ
ผู้ติดตาม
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 ครับเบอร์
เท่าไรบุนี่
เบอร์ต้น
เบอร์ต้นต้น20ตัวคน บ่เป็นยังเขา
บอกนี่พี่เซนเตอร์ขันยังได้รอดวิวหลายนะ
นี่ครับ
เห็นหน้าอายหลาย
ถ้าหนาเราคงไปนี่300 400
ก็ดู
คนดู
ไม่หรอ
บ่มี
บ่ได้เตรียมมาก่อนเนี่ย
บ่ได้เตรียม
ต้องไปจดแบบเป็นสคริปต์ก่อนเลย
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวพอเย็นกว่านี้ก็
เดี๋ยวเลยจัดปอบโต๊ะต้องยาวงานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ด้วย
หวยไฮโลมาบัดเนี่ย
ไฮโลผู้ได้ขาดกันซ้ำคนขาดขานี่เดี๋ยวมีเสิร์ฟเทือโตเทือ
สามคนเลยเรื่องเลยนี่ดัมมี่ล้วน
ได้การเลยบัดเนี่ย
กันมาหลายอยู่บ่ล่ะ
เออ
แม่บอกกันมาหลายอยู่
มีแต่แบบโอดได้อยู่นี่
สาวเซี่ยงไฮ้
นะครับสำหรับ
สาวเชียงไฮ้
สำหรับบรรยากาศ ฮะ
พี่เละสาวเซี่ยงไฮ้อะผมเปิดเนี่ย
แววตาของเธอยังคงติด ใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้บ้างไหม คง ไกลยังคงหวั่นไหว
ดีแล้วความไม่เลิศ
เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา
เนี่ย500
คือว่าเมื่อคืน
ยานน้ำค้าง
อย่าน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจสายลมช่วยอ่อนพัดพาความรัก
พาความรักฉันไปมันร้องเร็วกันเนี่ยี
ทันท คิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล
กดอีกทีนึง
เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้บ้างไหม
กดสั้นๆ
คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาทำให้ใจคนเราเป็นพันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธอ
กีตาร์ตัวนี้ที่ดังมวนนะครับ
อยู่ในหัวใจเส
ไม่ได้เกี่ยวกับคนดีดอกเพื่อน
มอ
กูย่องกีตาร์กู
ขยับมานี่มัน
เธอยังคิดถึงฉันไหม
บ่ได้ เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้าเสาแดงอ่ะ
เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา
ดูเพื่อนขวดดิล่ะ
ไม่รู้ เออผ่านไปได้ด้วยดี <laughs>
ตบมือตบมือตบมือ แจ๋ว
อ้าว Happy birthday to
Happy birthday ครับ
ดูอยู่ครับผม
บลูทูธบลูทูธ
บลูทูธ บลูทูธบลูทูธแต่ว่าเอาขวดเขียวมาฝั่ง
รีวิวรสชาติหน่อย
อืม
เว้ยใส่เสื้อกันคือว่ามีกล่องบ่ได้เห็นพุ่งกับบ่ได้เพราะว่า
สูตรเชฟบอสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ย้อนเสียงมองเห็นคนอยู่หรอก
อืม อืมนุ่มนุ่มนุ่มมากเลยนุ่มมากเลย
นุ่ม ครับ อันนี้ผมเพิ่ง
ใช้อันนี้ใช้หมูตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ใช่ครับ
จะได้จำไว้ไอ้ตัวเนี้ย
น้ำ
หมักนานไหมครับ
ก็
โดนเติบ
โดนเติบ
<laughs> ไปไม่เป็นเลย <laughs>
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างครับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวขอดูก่อนหน้าตาก็โอเคนะ เพราะว่าแบบใช้พริกที่แบบสุกได้ที่ทุกอันแดงจึงขืนแดงทุกอัน
ได้นุ่มมากหมูนุ่มมากเลยอ่ะ
ถ้ากับน้ำจิ้มแบบว่า มีความเผ็ดความเปรี้ยว และนัว
นัวด้วย
นัวลึก
บ่เข้มบ่หวานเกินไปบ่กินก็ได้
บ่กินก็ไม่มีผู้ใดหวานเลย แต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยมากเลย
เด็ดเด็ดนะครับ วันนี้เราจะพาเล่นน้ำนะครับ วิ่งมาเลย ได้ว่ายได้
เป็นยังไงบ้างครับผม
สดชื่นครับ เล่นน้ำตอน 7 โมงมาโดดด้วยกัน โดดนะ
โอเค
มาโดดด้วยกันเลย ไปโดดเข้ากันนะ
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอ็กจี้วิ่งมาเอ็กจี้วิ่งมาแล้วกระโดด วิ่งมาแล้วกระโดดลงเนี่ย
เอาท่าได้สวยนะเว้ย ท่ากระโดดมึงบ้องเบลมากเลยว่ะ
โอ้ยดาวครับผม
There's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ ดูจาก สภาพเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน ถ้าลูกหมาตกน้ำเดี๋ยวแต่รองเท้าเราอยู่นี่เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ ผัดหนึ่งเมื่อคืนนี้นอนตี 1ถึง6 โมงครึ่ง แล้วก็ผัดสองก็7 โมง
6 โมงครึ่งวิ่งคนเดียว
7 โมงไอ้หวากับไอ้ไม่ใช่ไอ้บอมกับไอ้ มาร์ทกำลังนอนอยู่
ต่อไปผัดสามหวาย
<laughs> ผัดสามน่าจะนอนในรถอะ เย็นสบายครับ แล้วก็มีเมฆบนภูเขา ปรอยๆ เหมาะสำหรับพากิ๊กมาเที่ยวอ๋อไม่ใช่
เอ้ย
<laughs>
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ รักครอบครัว
พากิ๊กมาเที่ยวไม่ได้เพราะอะไรครับอ๋อยังไม่มีกิ๊กเดี๋ยวต้องหาก่อน
แผนสองนะแผนสอง จะได้พูดภาษาอีสานได้
เฮ้ยบอ
ครับสำหรับวันนี้เราก็เอา อยู่กันที่ River Hill Resort นะครับ ก็เป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับ ถ้าใครอยากมาก็ เชิญได้เลย วันนี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับ บ๊ายบาย